มาดูก้ามเบรกกันนะคะ ตัวนี้เป็นก้ามเบรคหลังของ Toyota Toyota Corolla นะคะ KE ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ นะคะ ตัวนี้ใช้ด้วยกัน มาหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ สี่ ชิ้นสำหรับ สอง ข้าง ข้างหนึ่งจะใช้ สอง ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราเอามารีวิว หนึ่ง ชิ้นนะคะ ก็ <coughs> ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อน เขามีทั้งหมดตรงนี้ สาม รูนะคะ ไม่นับตรงนี้นะ ไม่นับรูตรงนี้นะ ตามนี้ค่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาวัดดูรูก่อนนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย รูนี้เลย อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิล ประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ แล้วก็ เจ็ด มิลค่ะ หก มิล หน้ากว้างค่ะ หน้ากว้าง หน้ากว้างจะอยู่ที่ สามสิบห้า มิลนะคะ แล้วก็ความยาว เริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ มาถึงนี่เลยค่ะ จะอยู่ที่ประมาณจุดนี้เลยนะคะ ยี่สิบสาม เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะคะ ดูหัวดูท้ายให้ดีนะคะ เทียบให้เทียบก่อนนะคะ เราวัดเพื่อที่จะให้แบบ โอเคนะ วัดความกว้างความยาวแล้วก็ดูรูนะคะ รูยึดต่างๆเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพื่อที่เวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จะได้เทียบ นำตัวอย่างมาเทียบก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมให้ค่ะ ระหว่างรู ระหว่างสองรูนี้นะคะ จะประมาณ ไม่ประมาณนะคะ ยี่สิบหก มิล แล้วก็สองรูนี้นะ เอาตามนี้เนาะ นี่ค่ะ จะ ห้าสิบห้า มิลนะคะ แล้วก็จากรูเล็กนี้มาถึงรูร้อยตัวนี้นะ จับแบบนี้เลยค่ะ จะอยู่ที่ แปดสิบห้า มิลนะคะ โอเค คร่าวๆแบบนี้ก็น่าจะได้แล้วเนาะ